สวัสดีครับวันนี้ ผม จะมานำเสนอการทำความสะอาดของโฟมล้างหน้าเมลินนะครับ ว่ามันสามารถ ชำระล้าง สิ่งสกปรก แม้กระทั่ง เครื่องสำอางที่เป็นลักษณะ water resistant หรือว่าป้องกันน้ำนะครับ อันนี้เป็นมัสคาร่านะครับมัสคาร่า แบบกันน้ำ เดี๋ยวรอให้แห้งแป๊บหนึ่ง พอแห้งเนี่ยนะครับอันนี้เป็นโฟมล้างหน้าเมลินนะครับแบบตัวอย่าง ที่ลูกค้าขอไปใช้นะครับ ก็บีบโฟมล้างหน้าตัวนี้ ใส่ บริเวณที่เราต้องการทำความสะอาด สำหรับคนที่ชอบแต่งหน้าจัดๆแล้วต้องการทำให้มันเป็นลักษณะเมคอัพรีมูเวอร์เนี่ยก็ใช้สามารถใช้โฟมล้างหน้าเมลินนี้ ล้างเครื่องสำอางออกได้เหมือนกันนะครับ พอเราบีบโฟมล้างหน้า ใส่ตรงบริเวณที่เราเน้นทำความสะอาดเราก็เริ่มไล้ครับทีนี้ จะสังเกตว่าเนื้อของโฟมล้างหน้า จากสีขาวเนี่ยจะเริ่มกลายเป็นสีดำนะครับ คือมันกำลังทำหน้าที่ ละลายพวกพิกเมนต์ออกจากผิวหนังของเรา
ก็หลายบางอยู่นะ ก็เผื่อเผื่อเยอะ
พอไล้จน มัสคาร่า หมดแล้วเนี่ย เราก็เอาทิชชู่เช็ดออก นี่นะครับ จะสังเกตว่าไม่หลงเหลือคราบของมัสคาร่าที่กันน้ำ เลย